สวัสดีครับ ตอนนี้กับผมนะครับ คุมคุมนะฮะ
วันนี้ทีมแปด
ก็วันนี้พาทุกท่านมา เที่ยวทะเลกรุงเทพนะครับ ที่ เป็นที่เมื่อวานนี้เพิ่งแบบแห้งๆเลยนะครับ วันนี้แบบว่า สามารถจะมาล่องเรือกันได้เลยวันนี้แต่เราจะพาไปเรื่อยๆครับ เชิญครับตามผมมา อ้าวเอาเลยครับ วันนี้เราก็มาถึงที่ป้ายรถเมล์ตรงข้ามกับสน.พหลโยธินนะครับ วันนี้เราจะขึ้นรถเมล์แอร์สองศูนย์หกนะครับ เพื่อจะมุ่งหน้าไปแยก รัชดาภิเษกลาดพร้าวนะครับ ตามผมมาเลยครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ถนน รัชดาภิเษกนะครับ ตรงข้ามกับศาลาศาลอาญานะครับ ตอนนี้เนี่ยจากสภาพตอนนี้ก็คือน้ำเนี่ยท่วมขังในส่วนของ ระดับฟุตบาทนะครับ แต่ว่าบนฟุตบาทเนี่ยก็ยัง ไม่ ไม่ได้ท่วมมากมายนะครับ ก็ถือว่ายังสามารถเดินได้อยู่บ้างนะครับ แต่ว่าพรุ่งนี้เนี่ย คิดว่าอาจจะน้ำอาจจะมุ่งหน้าไปทางรัชดาครับผมสำหรับใครที่ไปเที่ยวนะครับ วันนี้วันสุดท้ายนะครับ ก็ กักตุนอาหารไว้เพื่อ สุขภาพของตนเองแล้วก็เพื่อ เพื่อนบ้านด้วยนะครับเราจะต้องมุ่งหน้าไปแยกรัชดาลาดพร้าวครับ ออกไปกับเราแล้วกันครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับแยกรัชโยธินนะครับ เดี๋ยวผมต้องหลบรถก่อนแล้วกันฮะ สุดยอดมากเลย ไว้พอแล้วพอแล้วพอแล้ว โครงการเพื่อนพึ่งพาครับ ตอนนี้อยู่กับผม แล้วก็ โปรดิวเซอร์นะครับ Tayeb นะครับ ตอนนี้เรากำลังจะไป ช่วย ช่วยไม่ใช่ช่วยเราจะไปช่วย อุปกรณ์ สูบน้ำออกจาก เครื่องซักผ้านะครับ ซึ่งเรา Tayeb ได้ยืมลืมไว้ที่ ที่บริษัทนะครับเราต้องไปช่วยเขาออกมาให้ได้ ตอนนี้เราอยู่ซึ่งก่อนจะ รัชดาไนท์นะครับ ก็ เดินทางด้วยกันทุกทุกทุกเลยมากครับ โอเคเราค่อยว่ากัน ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่สะพานข้ามแยกรัชดา มุ่งสู่ ลาดพร้าวนะครับ ระดับน้ำเนี่ยคาดว่า สูงถึงฟุตบาทแล้วก็ลึกอาจจะลึกประมาณสี่สิบเซนติเมตรเลยก็ว่าได้นะครับ เราต้องเดินทางต่อครับเพราะว่าไม่มีเวลาแล้วครับ ไป ตอนนี้เราก็อยู่บนรถเมล์สาย เก้าสิบห้า นะครับเดินผ่านแยก รัชดา ลาดพร้าวมาแล้วนะครับ ระดับน้ำก็อยู่ที่ตรงแยกครับ ประมาณ หนึ่งฟุตบาทนะครับแล้วก็ คาดว่ายังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ว่าตอนนี้เราก็สามารถจะเดิน ขึ้นมาบน รถเมล์ได้แล้วครับตอนนี้ เก้าสิบห้า รถฟรีเพื่อประชาชนครับ จะมุ่งหน้าไปสู่ โชคชัยสี่แล้วเจอกันครับ